คิมหันหารายได้พิเศษค่ะ รับจ้างล้างรถ แข่งกับเวลานะคะ15 นาทีนะคะ เก่งมากลูกทำแข่งเวลานะครับ เขาเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะหลายเรื่องเลย มาอยู่เมืองนอกนะคะต้องฝึกให้เด็กทำเป็นทุกอย่างช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ
Have a I like your dress.
Thanks.
It's Kyle.
Say something in Thai.
สวัสดีค่ะ
Louder.
ฉันชอบเมืองไทย
อ่าฮะ ต้องล้างให้เสร็จภายใน15 นาทีนะคะ20 ดอลค่ะทำเวลาใหญ่เลยและต้องสะอาดด้วยนะคิม อ๋อ ไม่ต้องพ่นตรงกระจกลูก ไม่ทันละ <laughs> เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
เอาไป
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่ไม่อยาก
คิมตรงล้อด้วยนะครับ ตรงล้อมันเนี่ย ตรงเดิม อืม ยังลูก ครั้งที่แล้วมาล้างยังตะกุกตะกักเลยค่ะครั้งนี้คล่องคล่องเยอะเลย บ้านนี้เวลาล้างรถเสร็จนะคะ ถ้ารถเป็นหยดน้ำค่ะ จะชอบขับไปไฮเวย์ค่ะ ขับเร็วหน่อย แล้วก็มันจะสลัดเอาพวก หยดน้ำออกค่ะ แล้วก็แห้งเลย <laughs> เพราะว่าที่เวกัสเนี่ยอากาศร้อนก็จริง แต่ว่าไม่มีเหงื่อนะคะ มันไม่เหนียวตัวค่ะ อากาศมันจะแห้งมาก